ทุกคนวันนี้นะคะก็พบกับช่อง KAMNJTV นะ วันนี้เราก็จะมาสอนสมัคร Roblox นะคะ สอนสมัคร Roblox อันดับแรกเข้ามาแล้วนะคะ ให้ใส่เอ่อวันวันที่เกิดนะคะ แล้วก็ ปีเอ่อปีหรือว่าเดือนก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ปีที่เกิดนะ เราเกิดประมาณนี้ โอเค แล้วก็กดคำว่า ยินนี่เลยนะคะ ข้างล่าง ข้างล่าง วันเกิดนะคะ วันเกิดนะ อ่ะ ให้ทุกคนตั้งชื่อเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ให้ ใส่รหัสผ่านเลยนะ นี่ ทุกคนจะใส่อะไรก็ได้นะคะ K A M N G T V แปดเก้า ไม่ต้องตรงกับชื่อก็ได้นะคะ แล้วก็เราจะใส่เลขสี่ลงไปด้วย โอเคค่ะ พอเสร็จแล้วทุกคนก็เลือกเพศเลยนะ อ่ะ โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้เราให้ทุกคนดูนะว่ามันต้องทำไงบ้าง แล้วก็เลือกเพศนะคะ ทุกคนเป็นเพศผู้หญิงหรือว่าเพศผู้ชายนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ กดไปสมัครบัญชีผู้ใช้นะคะ อ่านี่ กดตรงนี้เลยนะคะ สีเขียวนะ โอเค เสร็จแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ บางบางคนนะคะก็จะได้มีข้อสอบนะคะ บางคนก็ไม่มีนะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เข้ามาแล้วนะคะ แค่นี้นะทุกคนก็เลือกแมปเล่นได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้านะ